สวัสดีค่ะทุกคน พบกับลุงเด้งป้าไก่นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวฮ่องกงกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ลุงเด้งป้าไก่บินกับ Cathay Pacific ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ โอเค thank you นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่นั่งของเรานะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราบินกัน flight CX750 นะคะ เครื่องจะออกเวลา 11:40 นะคะ ถือเวลากำลังสวยเนอะ ก็ไม่ต้องตื่นเช้ามากนะคะ แล้วก็เครื่องนี้นะคะจะเป็น Airbus A350-900 ค่ะ แล้วก็วันนี้ลุงเด้งป้าไก่นั่งชั้น Premium Economy ค่ะ นี่ค่ะ ก็เครื่องใหม่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่า Premium Economy เนี่ยมีอะไร Premium บ้างค่ะ นี่ค่ะ หน้าจอก็จะประมาณนี้นะคะ จอใหญ่มากเลย ส่วนตรงนี้นะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์ค่ะ หรือว่าจะวาง iPad ก็ได้นะคะ ทำไว้แบบกว้างทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็กว้างขวางอยู่พอสมควรเลยนะคะ นี่แบบว่านี่ป้าไก่นั่งนะคะ พื้นที่อยู่ตรงนี้นี่ก็คือยังเหลืออีกเยอะๆเลยค่ะ ถ้าเป็น Premium Economy นะคะ เขาจะแบ่งเป็น 2 4 2 นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีรีโมทนะคะ เราก็สามารถกดได้จากตรงนี้นะคะ แล้วก็control จอได้เลย ก็คือเราแบบไม่ต้องเอื้อมนะ เพราะว่าในส่วนของ Premium Economy นะคะ กับ Business เนี่ย ก็คือเราจะมีพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ไม่ต้องเอื้อมนะ ก็ใช้รีโมทได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ดูนี่นะคะ เปิดออกมา ดึงปุ๊บ นี่ นี่เลยค่ะ เป็นถาดวางอาหารนะคะ นี่ค่ะ มีผ้าห่มให้ด้วย แล้วก็มีหูฟังนะคะ ในส่วนของเก้าอี้นะคะ ก็ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ แล้วก็สเปซระหว่างเก้าอี้เรากับเก้าอี้ด้านหน้านี่ก็คือประมาณนี้เลยค่ะ ยังไม่ถึงจอเลยอะ ก็คือแบบค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะคะ นี่ดูตรงนี้ค่ะทุกคน มีที่เสียบ USB ด้วย ถ้าเกิดว่าใครไม่มี USB นะคะ ปลั๊กก็มีนะ ปลั๊กเป็นแบบ Universal ด้วยค่ะทุกคนนี่ มีแบบอย่างละ2เลยนะ ก็คือนั่งข้างกันนี่ไม่ต้องแย่งเลยค่ะอาหารของเรามาแล้วนะคะทุกคน
อา
นี่ค่ะ มาดูของลุงเด้งกันก่อนเลยค่ะ
วันนี้นะครับของลุงเด้งนะครับนี่ครับบะหมี่ผัดครับผมวันนี้เป็นหมูนะครับ
โอเค ของป้าไก่นี่เป็นแกงเขียวหวานไก่นะคะ
อา
แล้วก็มี คู่กับข้าวนะคะ แล้วก็เป็นหัวไชโป๊ผัดไข่นะคะ แล้วเสิร์ฟมาแบบร้อนๆมากเลยค่ะ มีของร้อนแล้วนะคะ มีของเย็นด้วยนะคะ นี่ไอติมจากเอเต้นะคะ นี่รสวานิลาค่ะ มีขนมปังคู่กับเนยนะคะ แล้วก็ผลไม้สดค่ะ
ของลุงเด้งนะครับในส่วนของเครื่องดื่มนะครับตัวนี้ลุงเด้งสั่งเป็นไวน์ขาวนะครับจริงๆมีไวน์ขาวแล้วก็ไวน์แดงนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ป้าไก่เนี่ยสั่งเป็นน้ำผลไม้เป็นน้ำส้มค่ะ เราอยากได้น้ำเปล่าก็มีให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าเนาะ
ชิมแล้วนะ
ยังร้อนอยู่เลยนะคะทุกคน
มันคือบะหมี่ส่วนนะครับป้าไก่ผัดกับไข่แล้วก็มี เนื้อไก่ครับ แล้วก็มีผักนะครับ
แล้วก็พอชั่นเขานะคะป้าไก่ว่าใหญ่นะ
ใหญ่ครับใหญ่
คราวนี้ของป้าไก่นะคะ เป็นแกงเขียวหวานหมูนะคะป้าไก่ถือว่าอร่อยเลยนะลองได้ลองชิม อร่อยไหมดีเลยนะ
โอ้ เมนู แกงเขียวหวานไก่เนี่ยนะถ้าเสิร์ฟขากลับจากฮ่องกงนะ ดีเลย
คิดถึงบ้านเลยนะ <laughs> แต่นี่เพิ่งออกมาจากเมืองไทยนะคะ
โอ้มีความเป็นไทยมาก
แต่รสชาติดีมากๆเลยนะคะ
คงเป็นอาหารที่ออกมาจากครัวฝั่งประเทศไทยอะครับ
ใช่ๆอุ๊ยอร่อยอะ
เนาะ ไอศกรีมเนี่ยคงจะเป็นรสวานิลาอย่างเดียวนะป้าไก่นะ
ข้างล่างยังแข็งอยู่เลยอะ
ว้าว
อิ่มแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะคะแต่ว่าเราบินไปฮ่องกงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานอนของเราน่าจะไม่ถึงชั่วโมงค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องนอนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่นั่ง Premium Economy นะคะ จะปรับเอนนอนได้สบายขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราขอปิดม่านก่อนเนาะ จะได้หลับค่ะทุกคนนี่โอเค ปูผ้าค่ะเขาก็มีผ้าห่มให้ด้วยนะนี่ ด้านข้างนะคะเขาจะมีปุ่มให้เราปรับเอนนอนนะคะ ก็จะปรับเอนนอนได้ทั้งหมด3ท่อนนะคะ แล้วเราก็กดปึ๊บไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ คราวนี้เราจะเอาขา ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ โอเค นี่เรียบร้อยแล้วก็ ลากมันออกมานะคะ นี่ค่ะ ก็ ประมาณนี้เลย ส่วนตรงพนักพิงนะคะ เขาก็จะปรับให้เข้ากับคอเราด้วยนะ นี่ประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็คือว่าพอเวลาเราหลับนะ มันจะได้ไม่แบบงงเงกงงเงก <laughs> คอพับคอเหวี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือแบบเราจะได้นอนแบบ สบายๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็นอนสบายอยู่นะทุกคนนี่ค่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาปิดไฟก่อน ปิดไฟเราก็ปิดจากรีโมทตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยว นี่ปิดปุ๊บ โอเคปิดแล้ว เรียบร้อยค่ะ ขอตัวนอนก่อนนะคะ บาย Hello ถึงฮ่องกงเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เครื่องบินของเรานะคะ มาส่งตรงเวลามากเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนี้นะคะเราก็จะต้องไปผ่านตม.นะคะ แล้วก็รับกระเป๋านะคะ เดี๋ยวดูขั้นตอนช่วงนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปอัปเดตกันด้านหน้าเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะเดินตามป้ายคำว่า Immigration ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็จะลงเป็นบันไดเลื่อนลงไปนะคะ เพื่อไปขึ้นรถไฟค่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านตม.ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ คนเยอะก็จริงนะ แต่รู้สึกว่าคิวมันวิ่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ อย่าลืมกรอก Arrival Card ก่อนนะคะ Arrival Card จะเป็นใบสีขาวๆนะคะ ใบนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้กรอกบนเครื่องเลย ก็ขอกับ ทางแอร์บนเครื่องได้เลยนะคะ CX วันนี้กระเป๋ามาที่เบล 6 ค่ะ น่าจะมาแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวขอไปรับกระเป๋าก่อนนะคะ ถึงห้องพักของเราแล้วค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ โรงแรม Hong Kong Disneyland Hotel ค่ะ เป็นหนึ่งในโรงแรมที่อยู่ใน Hong Kong Disneyland นะคะ บรรยากาศก็หรูหราสวยงามน่ารักประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะในห้องนะคะก็จะมี 2 เตียงใหญ่แบบนี้นะคะ เป็น 2 เตียง twin ค่ะ เตียงใหญ่มากๆเลยนะคะ เขาก็จะนอนได้ทั้งหมดผู้ใหญ่ 2 เด็ก 2 นะคะ เด็กก็อายุต่ำกว่า 11 ปีเข้าพักฟรีกับผู้ใหญ่ค่ะ บรรยากาศก็ออกแนวแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อยเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานค่ะ ทีวีนะคะ แล้วก็ที่วางกระเป๋าค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นชากาแฟมินิบาร์นะคะ ในนี้ก็จะมีแก้วสำหรับเด็กด้วยนะนี่แบบ น่ารักมากเลยค่ะ แก้วเด็กนะคะ มีชากาแฟค่ะ safety box นะคะ แล้วก็ตู้เย็นค่ะ นี่นะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ ข้างในก็จะมีไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็ชุดคลุมเนี่ยมีเป็นผู้ใหญ่ 2 เด็ก 2 นะคะ แล้วก็รองเท้าก็มีผู้ใหญ่ 2 เด็ก 2 เหมือนกันค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของห้องพักที่นี่นะคะ ก็คือห้องน้ำค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลยนี่ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เขาก็จะทำเป็นรูปคนแคระทั้ง 7 นะคะ ก็มีทั้งหมด 7 อย่างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีบอดี้โลชั่นค่ะ มีสบู่ก้อนให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี ผ้าเช็ดมือ ผ้าผืนเล็กนะคะ แล้วก็ผ้าผืนใหญ่จะอยู่ตรงนี้ค่ะ โปรแกรมวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารค่ำที่ห้องอาหารคริสตัลโลตัสค่ะ มื้อเย็นที่คริสตัลโลตัสนะป้าไก่ยังไม่เคยทานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามื้อเย็นเนี่ยมีเมนูไฮไลท์อะไรบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 7 นะคะทุกคนนี่วิวล็อบบี้ด้านล่างประมาณนี้เลยค่ะ เรามีภารกิจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกับมิกกี้เมาส์ในชุดนอนค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็น privilege ของห้อง Kingdom Club นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ชั้นด้านบนนะ แต่ว่าวันนี้ลุงเด้งป้าไก่นะคะ ได้รับเชิญขึ้นมาถ่ายกับคุณมิกกี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน แต่ว่าตอนนี้เข้าคิวรออยู่นะคะ เดี๋ยวเราเตรียม prop ก่อนนะนี่ประมาณนี้ได้ไหม <laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรารอคิวกันนะคะ
Okay, no problem. One, two, 1 2 3 1 2 3 1 2 3 โอเค โอ Together, together. Together, together. โอเค1 2 3 1 2 3 1 2 3 โอเค Thank you. Bye bye.
Thank you very much.
Crayfish.
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Hong Kong Disneyland นะคะ ที่นี่มีเวิร์กช็อปด้วยนะนี่เราจะมาทำ balloon art กันนะคะ ก็อันนี้เป็นสีดำสีแดงสีเหลืองนะคะ น่าจะเดาออกนะว่า <laughs> จะออกมาเป็นรูปอะไรนะคะ เดี๋ยวเราดูกันค่ะ เขาให้หมุนนะคะ โอ้ยเสียว โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ
And then the knot, you put it to the opposite side this way.
อ๋อ นี่นะคะ บรรยากาศก็จะมีหลาย ๆ โต๊ะนะคะ นี่เขาก็เป็นเวิร์กช็อปนะคะ ช่วงกลางคืนก่อนเข้านอนนะคะ
And then you can throw it together like this because we are going to make a small ball inside the ears.
อ๋อ
You hold it tight and twist it together.
อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน ใกล้ความจริงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำเป็นหน้ามิกกี้นะคะสำเร็จค่ะ นี่ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยเป็นมิกกี้เมาส์ค่ะ อันนี้เราทำเสร็จนะ เราก็เอากลับบ้านไปได้เลยค่ะ โอเค วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะกลับห้องพักแล้วล่ะ ก็กลับไปนอนพักผ่อนเอาแรงนะ เพราะว่าพรุ่งนี้นี่อยู่ Hong Kong Disneyland ทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวลุยค่ะ สู้ๆพรุ่งนี้ค่ะ นี่น่ารักไหมคะ?